ก็ฟังเรื่องออกกำลังกายกันมามากแล้วเนาะผมว่าหลายๆท่านเนี่ยคงอยากจะเริ่มที่จะออกกำลังกายแล้วทีนี้วิธีการออกกำลังกายแบบไหนและรูปแบบไหนที่มันจะง่ายและไวที่สุดนะครับส่วนตัวเนี่ยมองเป็นเรื่องของการวิ่งนะครับโดยการวิ่งเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นการวิ่งแบบ outdoor กับ indoor นะครับเรื่องของการวิ่ง outdoor เนี่ยทำได้ง่ายและไวมากนะครับหารองเท้ามาคู่เดียวใส่แล้ววิ่งได้เลยนะครับแต่ปัญหาที่คุณจะต้องเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถฝุ่นควันนะครับหมาไล่กัดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงเรื่องการวิ่งแบบ indoor ดีกว่าเราจะมาแชร์วิธีการเลือกลู่วิ่งนะครับให้เหมาะกับตัวเองและคนในบ้านนะครับผมโดยแบ่งออกเป็นหัวข้อ สี่ถึงห้า หัวข้อดังนี้ครับข้อแรกที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของพื้นที่การใช้งานนะครับซึ่งพื้นที่การใช้งานเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นภายนอกแล้วก็ภายในนะครับหมายความว่าบ้านคุณเนี่ยครับมีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ที่จะเอาเครื่องไปวางตรงนี้เราจะให้เป็นส่วนของภายนอกเนาะแล้วก็ส่วนของภายในเนี่ยคือตัวเราเนี่ยเหมาะกับขนาดพื้นที่สายพานเนี่ยเท่าไหร่คนในบ้านความสูงความกว้างความยาวของพื้นที่เนี่ยควรเป็นเท่าไหร่ตรงนี้ต้องคำนึงกัน ส่วนที่สองนะครับเป็นเรื่องของสมรรถนะตัวเครื่องแล้วนะครับก็ถูกแบ่งออกเป็นเรื่องของมอเตอร์เนาะแล้วก็ระบบการรองรับแรงกระแทกนะครับรวมถึงชนิดของสายพานนะครับแล้วก็พื้นกระดานนะครับส่วนนี้นะครับพูดถึงมอเตอร์ก่อนท่านใดที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างสูงเนี่ยเนาะก็อาจจะต้องมองมอเตอร์ที่ สองถึงสาม แรงม้าขึ้นไปครับแล้วเท่าไหร่ล่ะถึงจะรู้ว่าน้ำหนักมากผมมองว่าเกณฑ์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเนี่ยอยู่กลางๆค่อนมากนะครับก็อยากให้คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับรองรับเผื่อไว้ในอนาคตครับผมในส่วนที่สามนะครับจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันของเครื่องเนาะเป็นที่รู้กันดีครับว่าเครื่องที่ราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงหน่อยเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของวิวนะครับภาพไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเพลงหรือหน้าจอทัชสกรีนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเร็วปรับชันปรับช้านะครับพร้อม tracking ข้อมูลการออกกำลังกายนะครับในส่วนนี้นะครับท่านใดที่พอจะมี budget นะครับหรือมีกำลังนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกมากเลยกับการที่คุณจะออกกำลังกายได้นานขึ้นมีความรู้สึก feeling อยากวิ่งอยากอยู่บนลู่วิ่งเนี่ยส่วนนี้ควรต้องคำนึงถึงมากๆเลยแล้วก็เรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่องราคานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับทุกท่านก็อยากได้สินค้าที่มีสมรรถนะสูงในราคาที่ต่ำนะครับซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับผมเลยอยากแชร์ไอเดียอย่างนี้นะครับว่าเวลาการที่เราจะลงทุนกับอะไรสักอย่างนะครับเราจะไปมองในแง่ของตัวเงินที่ต้องจ่ายมากออกไปอย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่ควรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณต้องเข้ายิมเดือนละ สองพัน โดยประมาณนะครับปีละ สองหมื่น คุณเก็บตรงนี้ไว้นะครับ ห้าหมื่น ลงกับเครื่องเลยทีเดียวเต็มสภาพเต็มสมรรถนะคุณอาจจะอยู่กับเครื่องตัวนี้ยาวไปจนถึงสิบปีด้วยซ้ำนะครับจะคืนทุนในระยะเวลาห้าปีนะครับซึ่งมองว่าถ้าในระยะยาวเนี่ยมันคุ้มกว่าเราคอยไปเข้ายิมแน่นอนนะครับก็อยากให้คำนึงในแง่ของความเป็น value investor ไว้ครับ ส่วนที่ห้าครับส่วนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็อยากให้คำนึงนะครับก่อนจะกดสั่งซื้ออะไรก็ตามนะครับแวะเลื่อนลงมาดูข้างล่างนิดนึงครับก็จะมีรีวิวการให้คะแนนคอมเมนต์ของลูกค้าที่เคยได้ซื้อไปแล้วนะครับบริการเป็นยังไงสินค้าคุณภาพเป็นยังไงนะครับประกันเป็นยังไงตรงนี้สำคัญที่สุดหากเราสังเกตสักนิดนะครับเชื่อว่าทุกท่านนะครับจะตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการซื้อลู่วิ่งนะครับทุกเรื่องนะครับขอแค่เราสังเกตสักนิดนึงนะครับจะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ ผ่านไปแล้วนะสำหรับ ห้า ข้อนะครับที่ควรคำนึงนะครับในการเลือกซื้อลู่วิ่งสักตัวนะครับเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับหรือข้อเสนอแนะนะครับในส่วนไหนนะครับสามารถแชร์นะครับให้คนที่อยู่ในวงการออกกำลังกายด้วยกันนะครับหรือคนที่ติดตามเพจเราเนี่ยรับทราบได้เช่นเดียวกันนะครับภายใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยขอบคุณครับ